หนักอยู่มีน้ำหนักอยู่แต่ลมหมด นะครับใช่ไหมครับเราก็ไม่ทราบ นะแต่ตัวเนี้ยผงเคมีแห้งเนี่ยเราสามารถดูได้จากเกจวัด นะเราดูได้จากเกจวัดแต่ CO2 เนี่ยเราดูได้จากเกจวัดไม่ได้เพราะว่าที่คอถังไม่มีเกจวัด ทีนี้ เรารู้ตัวเองว่าหนักเท่าไหร่เนี่ยเรารู้ได้อย่างไร ชั่งกิโลใช่ไหม คงไม่มีหรอกนะใครเกิดขึ้นมาแล้วมีมาตรวัดน้ำหนักอยู่ที่คอของคนเราจนกว่าจะหมด ฉีดได้ใช้งานได้เรื่อยๆเลย นะครับอีกข้อหนึ่งนะครับ ก๊าซที่ฉีดออกมาเนี่ยนะครับก๊าซที่ฉีดออกมาเนี่ย ฉีดแล้วระเหยหายไปไม่ทิ้งผงเคมีไม่มีสารเคมีตกค้าง ฉะนั้นอย่างที่ ท่านผู้ประกอบการอบรมเนี่ยถามว่าถ้าไหม้ที่นอน นะครับไม่สามารถเอาออกมาได้ ใช่ไหมครับเราลากออกมาไม่ได้เพราะที่นอน5ฟุต6ฟุตมันใหญ่เอาออกมาพ้นประตูไม่ได้แต่ถ้าเรามีถังดับเพลิงชนิดนี้อยู่คือถังดับเพลิงชนิด CO2 หรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่เนี่ย เราก็สามารถไปฉีดในห้องได้ นะหรือห้องทำงานห้องสำนักงานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะนิยมใช้ถังดับเพลิงประเภทนี้
ใช้หุงต้มในครัวเรือนโดยทั่วไปเนี่ย นะ โดยปกติเนี่ยที่ หลักสูตรของการอบรมสถานประกอบการเดิมทีมันไม่มีหลักสูตรที่กำหนดออกมา ช่วงจังหวะเมื่อปี27 ไอ้37 38เนี่ย37 38ผมไปอบรมที่จังหวัดนนทบุรีก็เลยเอาหลักสูตรนี้เข้าไปบรรจุ บอกให้จำเป็นด้วยเหรอแก๊สจะต้องมีด้วยเหรอ น้อยไป บอกครับบอกแก๊สเนี่ยทำไมจะต้องเอามาด้วยเพราะว่าส่วนมากเนี่ยพนักงานในโรงงานหรือที่ไหนก็แล้วแต่เราก็จะใช้แก๊สอยู่เป็นประจำอยู่แล้วโดยเฉพาะในโรงงานบางโรงงานเนี่ยใช้แก๊สจำนวนเยอะๆห้างสรรพสินค้าก็มีแก๊สมีทุกที่แก๊สที่เราใช้กันทุกครัวเรือนนะจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ตรงนี้ นะมันเป็นหัวใจของ ครัวเรือนเลยที่เราใช้กันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ผมอบรมจะเป็นพวกยุวอลเนี่ยยุวอลก็จะเป็นเด็กป .4 ถึงป .6 นะแล้วก็จะเด็กโตขึ้นมาหน่อยก็เด็กมัธยมหรืออปรหรือประชาชนทั่วไปเนี่ย เราจะต้องเอาตัวนี้เข้าไปบรรจุเป็นหลักนะ85% เท่านั้นนะครับเขาจะไม่เติมเต็มนะแก๊สเนี่ยเขาจะเติมมาแค่ 85% เท่านั้นเพราะว่าถ้าเราเติมเต็มแล้วเนี่ยมันไม่มีอากาศ มันไม่มีอากาศที่ผสมอยู่เวลาเราเปิดมาแล้วมันไม่ติดเปิดมาแล้วมันไม่ติดไฟเพราะว่าออกซิเจนมันมีน้อยเพราะฉะนั้นก็จะเติมมาแค่ 85% เท่านั้น เราจะคิดว่าเราไปเติมที่ร้านบรรจุแก๊สได้แล้วเติมไปเต็มเลยนะ ไม่ติดนะครับเปิดออกมาไม่ติดนะต้องเปิดทิ้งอีก เสียเวลามานั่งเปิดทิ้งไอ้เจ้าบ้านป่วยต่างหากอีกนะเพราะนั้นจะไปเติมเต็มนะเติมแค่ 85% พอ 85% นะ แล้วเนี่ยเรามาดูว่า ถังแก๊สรู้แล้วนะว่าส่วนที่เป็นเหล็กนะทนความร้อนได้ 1,500 องศาตัวนี้ 400นะแรงดันนะ 400 แรงดันตัวนี้รับได้ไม่เกิน 400 ตัวนี้ได้แค่70 175ไอ้375มันจะโบของมันทิ้งทันทีนี่คือความปลอดภัยของมันเอง ทีนี้มาดูว่า แก๊สเนี่ยนะ คุณสมบัติของแก๊สเนี่ยแก๊สมันเป็นน้ำหรือเป็นไอ จะได้ดูกันชัดๆเลย จะดูของจริงอย่างนั้นแหละเอามา เอาต้องมีอุปกรณ์หน่อยนะ
ของหัวหน้านะครับไม่ใช่ของผม
โอเคยอมรับเลย มีติดตัวไว้ประจำ การบรรยายก็ต้องแก้ปัญหาเขาพวกตลอดเวลา
ใส่ถุงยางให้มันพอง
หัวหน้าต้องทำหนังสือไปถึงเมีย บอกว่าใช้ในการสอนเท่านั้น
มีพวกโทรมาจากนู่นบางบัวทองนนทบุรีบอกอาจารย์เคลียร์ให้ผมหน่อยที่ถามไหมเมียไปเจอถุงยางในกระเป๋า บอกกับอาจารย์สุรินทร์เขาอาจารย์สุรินทร์เขามาสาธิตแก๊สเมียไม่เชื่อต้องให้ผมเคลียร์อาจารย์ แอบขโมย นะดูเลยครับ ดูนะ เห็นไหม นี่คืออัตราการขยายตัวของมันเราลองนึกถึงสภาพดูกันแล้วกันว่าถ้าอากาศร้อนช่วงระหว่างสักบ่ายโมง2 โมงนี่นะแล้วรถมอเตอร์ไซค์ที่มันนอนบรรทุกมาบนผามันจะติดเลยอ้าวทีนี้ดูว่ามันจะไปยังไงเอาอาจารย์ไต่ลงมาดู เห็นไหม ความรุนแรงของมันอ่ะนี่คือการอัตราการขยายตกใจอ่ะ มีเต็นท์เทศบาลใช่ไหม เอาสักดีไหม
หัวหน้าของหลวงด้วย
เต็นท์เทศบาลเอาสักดีไหมเนี่ย
ของหลวงด้วย
เทศบาลธัญญาด้วยมั้งเนี่ย
ไม่ใช่ของหก
ไม่ใช่ครับอาจารย์ไม่ใช่
อบตของหก
ไม่ใช่เหรอ
ของเราอีกสีหนึ่ง
ของหลวงด้วย
ตอนนี้ของหลวงอาจารย์ไม่เป็นไรไม่ของธัญญะ
ของหลวงนะไม่ใช่ธัญญานะ ตอนนี้ผมเปิดไว้แค่ครึ่งรอบนะครึ่งรอบเดี๋ยวผมจะจุดให้ดู ครึ่งรอบมันออกแค่นี้ไฟลุกแค่นี้ผมจะเปิดให้สุดเลยนะ สุดแล้ว ปิด
เวลาผมสาธิตเนี่ยห้ามเป็นคนขี้สงสัยโดยเด็ดขาดไม่ใช่ว่าพอดับได้เสร็จแล้วเอามาดูให้มาดับแล้วอย่ามาดูนะ
กล้องนี่ถ่ายไง
ถ่ายวิดีโอครับ
เกิดมันลุก
อ๋อถ่ายไงกด
เกิดมันไม่ดับมันพุ่งใส่หน้าเดี๋ยวไปดูมันนะจะไม่ต้องเป็นคนที่ขี้สงสัย
ปุ๊บใช่ไหม เอางี้ เดี๋ยวน้องไปทำเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ โอเค
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอา
ตามนี้เลยแต่เอาลุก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 
ไม่เอา
มาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้เดี๋ยวน้องออกกล้องเลยเดี๋ยวนะแจ๋วแจ๋วดีดีดีครับดีดี
ไม่ดีไม่ดีครับ
แล้วเขาถ่ายยังไงตอนนี้ถ่ายอยู่ป่ะ
เอาตบมือ
ถ่ายอยู่ครับ
โอเคนี่เลยนี่เลยเจ้าของกล้องเดี๋ยวถ่ายให้
ของกล้องวางนี้
เจ้าของกล้อง เฮ้ยแล้วเวลาเลื่อนไปยิ้มด้วยยิ้มด้วย เอาไม้เอาไม้เอาไม้ไม่เห็นลืมกด ยิ้มด้วยยิ้มด้วย แจ๋ว
มาเขาจะลองมา
อยากได้เป็นแม่บ้านนะฮะ
แม่บ้าน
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 ดีกว่าครับ
จับหมุนไปทางนิ้วก้อยนะโอเคนะยื่นแขนไป ถือไว้ถือไว้ถือไว้ เร็วๆปึ๊บ มองด้วยดี แก้วนี้นะเดี๋ยวดับเทลงนี่นะ ยื่นแขน
เดี๋ยวดิ
ใกล้ ใจร้อนจังเลยวัยรุ่นเนี่ย พอดับนะดับได้แล้วน้ำเหลือนะน้ำนี่ต้องเอาไว้ดับไม่ได้ถึง5 คนนะ ดับไม่ได้ถึง5 คนนะ 5 คนนะครับ มืออย่าสั่นครับ สองแล้ว ลองดู
ตายแล้วมันไหม้ยันด้ามแล้วจะหาที่ไหนหากินอีกนะเครื่องมือเนี่ยหมดแล้ว หมดแล้ว
เมื่อกี้ยังบอกนิดๆอยู่เลยไม่เหรอ
ลองคิดดู ลองคิดดูว่าเวลาผมเข้าไปดับไฟมันจะเป็นยังไง
นี่แหละเห็นไหมแล้วบอกแล้วว่า
อย่าเลยนะน้ำมันเดือดเนี่ยน้ำห้ามเลยนะ
ถ้าว่าน้ำมันที่มันร้อนจัดไฟกำลังลุกถ้าเราน้ำไปใส่มันจะเป็นแบบนี้แล้วถ้าอยู่ในครัวที่มันมีเพดานที่อ่ะ
จับจับจับ มือจับไว้ ยืนขึ้นมาครับเดี๋ยวพวกวางไว้ แล้วไม้ตัด เอามือใช่ไหมได้เลย
เตรียมนะ
เดินถอยหลังตามมองไป นะครับเดินถอยหลังตามมองไปเอาตบมือ